ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาทำเมนูกาแฟลิ้นจี่ปั่นกันนะคะ คือเราใส่ไซรัปกันแบบจัดเต็มมากค่ะ กินสดชื่นสดชื่นนะคะ ดื่มได้กาแฟเข้มๆ สวัสดีค่ะ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาทำเมนูกาแฟลิ้นจี่ปั่นกันนะคะ ก็ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้เนี่ยเชื่อได้เลยค่ะว่าเวลาที่เรามีเมนูกาแฟเย็น เราก็จะต้องมีกาแฟปั่นกันด้วยนะคะสำหรับเอสเพรสโซ่ลิ้นจี่ปั่นวันนี้นะคะนี่ก็จะแชร์เป็นแบบ 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็เหมือนกับเมนูคลิปเมนูเย็นเลยค่ะ ก็คือเราจะมีกาแฟนะคะเนี่ยเราใช้กาแฟเป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ และเนี่ยจะมีไซรัปลิ้นจี่นะคะ วันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นไซรัปของดาวินชีนะคะ แล้วก็มีลิ้นจี่แช่แข็งค่ะ อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ของแมคโครนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำเชื่อมของมิตรผลค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้กันสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะมาเริ่มต้นค่ะ คือเราจะมาทำสูตรแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนเลยนะคะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะนี่ก็จะใช้กาแฟนะคะที่ 2 ช็อตนะคะ ก็จะดึงน้ำกาแฟมา 2 ออนซ์นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการดึงน้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของการทำลิ้นจี่ปั่นให้อร่อยๆกันนะคะเนี่ยก็เตรียมโถปั่นมาค่ะเนี่ยใส่น้ำเปล่านะคะ ลงมาที่โถปั่นก่อนเลยค่ะที่ 4 ออนซ์ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยจะมาใส่ตัวไซรัปลิ้นจี่นะคะ ใส่ลงมาที่ 1 ออนซ์ค่ะ กดเลยนะคะ 4 ปั๊มนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ เพราะว่าอยากให้ความลิ้นจี่เด่นๆนะคะ เสร็จแล้วมาเพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ อีก 1 ออนซ์นะคะ หวานมากหวานน้อยมาปรับเพิ่มรสกันที่น้ำเชื่อมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเนี่ยก็จะใส่ตัวลิ้นจี่แช่แข็งของเราเนี่ยค่ะ ประมาณสัก 4 ลูก 5 ลูกนะคะ จะได้มีความแบบมีรู้สึกได้รสสัมผัสของลิ้นจี่นะคะ ก็เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้พอดีมันจะดูเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยเพราะว่าคือแช่ช่องแข็งเอาออกมาจากช่องแข็งเลยนะคะ สดๆ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วเต็มนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ง่ายไหมง่ายเนาะแค่นี้เอง สำหรับการเสิร์ฟเอสเพรสโซ่ลิ้นจี่ปั่นค่ะ เดี๋ยวนี้จะมีการเสิร์ฟ 2 แบบนะคะ เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ต่างกันนะคะ 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์ค่ะ 16 ออนซ์เนี่ย เดี๋ยวนี้จะเสิร์ฟแบบเราจะใส่ตัวลิ้นจี่ปั่นเนี่ยค่ะ ลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเนี่ยจะโกยลิ้นจี่ปั่นนะคะ ใส่แก้วลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตวางลิ้นจี่ลงไปสักเม็ดหนึ่งนะคะ วาง top หน้าไปค่ะ ให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าแบบ คือลิ้นจี่นะจ๊ะ นี่นะคะ วาง top หน้าไปค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ สำหรับแก้วแรกนะคะ เดี๋ยวนี้จะเสิร์ฟโดยการที่เราจะเทกาแฟ2ออนค่ะ top หน้าตามลงไปนะคะเทตามลงไปเลยนะคะ คือแก้วนี้เราจะให้แบบว่ากาแฟเขาค่อยๆไหลผ่านลิ้นจี่ปั่นนะคะ ลงไปสู่ก้นแก้วค่ะ เราก็จะเสิร์ฟลูกค้ากันแบบนี้เลยเนาะ ทีนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นแก้ว 22 ออนกันบ้างนะคะสำหรับ 22 ออนค่ะเนี่ยทำกาแฟเนี่ย2ช็อตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำกาแฟที่ 3 ออนค่ะ อันนี้นะคะเนี่ยก็เตรียมน้ำกาแฟมาเรียบร้อยนะคะ 3 ออนค่ะ ทีนี้เรามาทำในส่วนของลิ้นจี่ปั่นกันค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยจะใส่น้ำเปล่าที่ 5 ออนนะคะใส่น้ำเปล่า 5 ออนค่ะ นี่นะคะ ประมาณ 5 ออนค่ะ เสร็จแล้วค่ะไซรัปลิ้นจี่นะคะดาวินชีนะคะเดี๋ยวเน่จะใส่ลงมาที่ 1 ออนครึ่งนะคะ จะได้แบบหวานๆหอมๆเยอะๆเนาะ1 ออนครึ่งก็คือ 6 ปั๊มค่ะ
1 2 3 4 5 6
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ อีก 1 ออนครึ่งเหมือนกันนะคะนี่ 1 ออนครึ่งใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราเอาแบบสูตรให้อร่อยๆเนาะแบบหวานๆหอมๆแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยลิ้นจี่ค่ะห้ามลืมเลยนะคะ เกือบจะลืมเหมือนกันค่ะ ลิ้นจี่เราใส่ไปก็ 5-6 ลูกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จะได้แบบดูมีความเรียวของลิ้นจี่มากขึ้นนะคะนี่ใส่ไปประมาณสัก 6 ลูก เสร็จแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ พอมาเป็นสูตร 22 ออนนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันอีกแบบหนึ่งนะคะ คือเน่จะใส่กาแฟเนี่ยค่ะ ลงไปที่ก้นแก้วก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ค่อยเอาลิ้นจี่ปั่นของเราเนี่ยค่ะ มาเทตามลงไปนะคะ ระวังกระเด็นนะคะ ระวังกาแฟกระเด็นค่ะ ออกนิดนึงก่อน เดี๋ยวกระเด็น เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้นะคะวางลิ้นจี่ top หน้าได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวล้นค่ะ <laughs> ก็เลย เอาแค่นี้นะ โอเค เช็ดโกน เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูเอสเพรสโซ่ลิ้นจี่ปั่นค่ะ 16 ออนแล้วก็ 22 ออนนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาชิมกันแล้วค่ะ มาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิม 16 ออนกันก่อนนะคะ นี่มีลิ้นจี่อยู่ข้างบนด้วย นี่นะคะ ชิม อร่อยอ่ะ จะบอกว่าคือเราใส่ไซรัปกันแบบจัดเต็มมากค่ะมันทำให้เป็นกาแฟที่แบบ คือหอมหวานลิ้นจี่เลยอ่ะถ้าใครที่เป็นสายลิ้นจี่เนี่ยว่าโปรดเลยอ่ะแก้วแบบนี้ อร่อยอ่ะแล้วคือด้วยความที่เขาเป็นกาแฟดำอะค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับแบบกินสดชื่นสดชื่นนะคะดื่มได้กาแฟเข้มๆแต่มีความหวานเนี่ยเรียกว่าไซรัปของดาวินชีค่ะอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะมี flavor ที่มันแบบคือมันจะฟุ้งในปากในจมูกเราแบบนานมากนะคะนี่ยังมีความลิ้นจี่แบบเยอะมากอะ อ่ะโอเคมา22 ออนซ์นะคะ อร่อยอะ คือมันสามารถทานเพลินๆได้โดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนว่าเราทานกาแฟเยอะเลยเพราะว่ามันจะมีความหวานความหอมลิ้นจี่มาเยอะเลยค่ะก็เน่มาแชร์ให้นะคะไปลองทำกันดูค่ะเน่เชื่อว่า มันน่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำให้แบบเป็นเมนูที่ขายดีได้เรียกลูกค้าได้นะคะไปลองทำกันดูนะคะแล้วถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะอยากจะให้เน่มาปรับปรุงแบบไหนใส่ความรู้หรือเมนูอะไรบอกมานะคะหรือคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูเอสเพรสโซ่ลิ้นจี่ปั่นค่ะจริงๆแล้วเสิร์ฟทั้ง2แบบทั้ง2วิธีนี้รสชาติไม่ได้แตกต่างกันนะคะก็ไปลองทำกันดูได้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ